ครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเครื่อง SUPER ROTARY กำลังทำการ คิว ซี ตัวเครื่องก่อนจัดส่งให้กับอบตเทศบาล อบจและรพสตนะครับ โดยทีมงานทำการ คิว ซี เครื่องทุกตัวก่อนจัดส่ง ตัวนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะ test เครื่องยนต์ครับ
test ดูว่าเครื่องยนต์ติดขัดตรงไหนบ้างหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่า อ่าติดขัดไหมแล้วก็ลองน้ำลองอะไร test พ่นละอองฝอยดู
เราจะลอง test กันดู
ว่าปกติไหม
ว่า พ่นปกติไหมนะครับ ถ้าพ่นไม่ปกติก็จะจูนเครื่องใหม่ให้ทุกเครื่องพ่นแล้วก็เสถียร โอเค ผ่านไหมครับตัวนี้ จัดไปครับ